วิชาสามัญคณิต2ธันวาปี 58 นะคะ โจทย์ก็คือจากการวัดส่วนสูงของคน 200 คน ซึ่งประกอบด้วยผู้ชาย 100 คน และผู้หญิง 100 คน สามารถสรุปข้อมูลความสูงของผู้ชายและผู้หญิงโดยใช้แผนภาพกล่องดังนี้ <coughs> อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมา รู้ว่าในกล่องหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือค่ามากสุด อันนี้คือควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 และควอไทล์ที่ 3 อันนี้กล่องหนึ่งเป็น 100% แล้วก็จะเป็น 25% 25 อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ โจทย์นะคะก็คือจำนวนข้อความที่ถูกต้องเท่ากับข้อใด เรามาดูข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่ามัธยฐานความสูงของผู้ชายเท่ากับความสูงของผู้หญิง มัธยฐานก็คือค่ากลาง ซึ่งค่ากลางทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงก็คือ 175 เท่ากันนะคะ ดังนั้นข้อนี้ถูก ข้อ 2 มีคนประมาณ 25% ที่สูงกว่าหรือมากกว่า หรือเท่ากับ 185 เซนติเมตร 1 ผู้ชายนะคะที่สูง 185 หรือมากกว่า มากสุดก็คือ 100 อันนี้ก็คิดเป็น 25% นะคะ แล้วผู้หญิงก็คือ มากสุดก็คือ 185 แล้วนะคะ ดังนั้นก็จะมี 25% ของ 25 คนของคนทั้งหมดของ 200 คนนะคะ ก็จะคิดเป็น 12.5% นะคะ ดังนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 มีคนประมาณ 37.5% ที่มีความสูงอยู่ระหว่าง 175 ถึง 185 เซนติเมตร ดูผู้ชายนะคะ สูงระหว่าง 175 ถึง 185 เซนติเมตร ก็คือตัวนี้ก็คือ 25 แล้วก็ผู้หญิงนะคะ ระหว่าง 175 ถึง 185 ก็คือ 50 ค่ะ ส่วน 200 ก็จะเท่ากับ 37.5% นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ถูกค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ผู้ชายที่สูงน้อยกว่า 165 เซนติเมตร และผู้หญิงที่สูงน้อยกว่า 170 เซนติเมตร มีเท่ากันโดยประมาณ เราก็มาดูผู้ชายที่สูงน้อยกว่า 165 นะคะ ก็คือมี 25% แล้วผู้หญิงที่สูงน้อยกว่า 170 ก็คือ 25% เท่ากันค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็ถูกนะคะ ดังนั้นข้อความที่ถูกก็มีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อค่ะ ตอบข้อที่ 4 ค่ะ